เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนผมสวัสดีนะครับผมนะสวัสดีนะครับซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ในช่วง รีวิว ของ By Nolsyln เช่นเคยผมซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวฟิกเกอร์เหมือนเดิมเองซึ่งฟิกเกอร์ในวันนี้ก็คือก็คง ทุกคนท่านน่าจะดูปกคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โอเคผมซึ่งเราจะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าฟิกเกอร์ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านนี่ครับผมพระนครทอยนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้ซื้อผ่านใน IG นะครับ แล้วก็ไปเห็นร้านเขาก็รู้สึกว่า มีความแบบดูดีอ่ะก็เลยลองสั่งดูนะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่อธิบายก็ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนี้ก่อนเดี๋ยวพูดมากเกินไปผมโอเคเราจะมาแกะกันเลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นมือขวาแล้วกัน ผมจะแกะไงดีวะ โอเคทุกคนหลังจากกรีดกันเป็นประมาณ 20 ปีนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่า มันเขาแพ็คมาดีมากๆเลยนะ เหมือนจะแกะยากนะแต่แกะง่ายมากนะผมจึ๊กแค่ไม่ถึง 2 นาทีนะครับโอเคเราจะเปิดดูข้างในเลยว่าจะเป็นไงครับผม one two three อึ๊บเป็นไงผมแกะแบบละเอียดมาก เป็นไงฮะซึ่งนี่ก็เป็นหน้าของคุณ Yor Forger นั่นเองครับผมนะก็เป็นไงเขาแพ็คมาดีมากๆเลยนะ น่าชื่นชมจริงๆโอเคประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้เผื่อแบบมีคนแบบเฮ้ยผมอยากลองสั่งฟิกเกอร์บ้างต้องบอกเลยว่าราคาตัวนี้นะครับ ต่างจาก2ตัวที่ผมเคยรีวิวไปแบบลิบหลีเลยนะครับ <laughs> ต่างกันเยอะมากนะครับก็คือถูกกว่านั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวจะเอา ค่อยๆเอา แม่ยอออกมานะครับปึ๊บ เขามันนอกจากเขาจะห่อจากตรงนี้เองเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวแตกนอกจากเขาจะห่อตรงนี้นะครับเขาก็จะมีห่อกันกระแทกมาตรงนี้ด้วยนะครับ กล่องนี้ไม่มีสึกหรอนะครับเพราะว่าเป็นกล่องของเขาเองแล้วเนาะรู้สึกโอเคประมาณนี้โอเคประมาณนี้ฟิกเกอร์ตัวนี้ผมมีความยาวโดยประมาณนะครับเดี๋ยวจะมาวัดกัน ฟุตเหล็กนะครับ วัดสดๆเลย ประมาณนะครับโดยประมาณโง่เลยประมาณเล่นๆเนาะ ปึ๊บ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 เดี๋ยวเป็นจากศูนย์ใช่ไหม ประมาณ21เซนนะผมโดยประมาณฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นไงยังกระช่างนะโอเคเดี๋ยวจะลองแกะกันเหมือนเดิมครับผมนะก็ ขออนุญาตใช้เวลาประมาณ20ปีนะครับเฮ้ยผมว่าผมแกะมือเปล่าเลยก็ได้นะ ขออนุญาตนะครับ แล้วนะผมนะบอกเลยว่าแกะง่ายกว่าที่คิดไปเยอะมากๆเลยนะครับรู้สึกแบบผมก็แบบกึกๆเหมือนอันที่แล้วนี่แกะยากมากๆเลยครับทั้งของมิสซิลินะครับแต่นี่แกะง่ายมากนะครับบอกเลยอ่ะ โอเคเราลอง unbox กันเลยนะครับผมนะ อ่ะจะมาลองค่อยๆแกะตรงนี้ก่อน เอามันมีเทปตรงนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวเราแกะมือสดได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้หนามาก โอ้ยไม่กล้าเว้ยหาแป๊บนึงคัตเตอร์ด่วนนะฮะ นะ ทุกคนมันจะที่มือผมปะ โอเคมาแล้วนะครับผมนะมาเรามาลองดูกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ออกมา ภาพสวยนะภาพสวยมากกราฟิกดีอ่ะประมาณนี้ ก็จะเป็น Yor Forger นะครับข้างหลังก็จะเป็น <coughs> นี่ผมนะสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องเลยกล่องมันเป็นแค่เหมือนกับผงหนังสือนะครับเราต้องลองเข้าไปอ่าน นะครับเฮ้ยคมปะล่ะ นี่ผมก็จะเป็น Spy X Family นะ โอเค เราลองมาแกะกันเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับโอเคก็จะได้นะครับโอเคมา แกะเลยแกะเลย แน่นแน่นแน่นอยู่ใช้ได้ อึ๊บเอ้ยแน่นเว้ยเอ้ยแน่นอ่ะมือเดียวแม่งแกะยากเหมือนกันทำไปเล่นไปเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนแล้วกันนะ อึ๊บ เอาไอ้เหี้ยอ๋อไม่เขามีสกอตเทปอีกก็โธ่เอ้ยพอคุณ แกะเป็นวันก็แกะไม่ออกเหอะอย่างเงี้ย
โอเคแกะสก๊อตเทปก่อนต้องทิ่มเข้าไปนะครับมันจะง่ายกว่าเยอะเลย ทิ่มดิ โอเคหนึ่งนะครับอีกด้านนึงมันมีปะวะด้านนี้ก็มีนะครับ ทิ่มไปเลย
โอเคได้แล้วเว้ยทุกคน นานมากโอเคเฮ้ยมันติดตูดด้วยนี่หว่าเราลองดูกันนะครับโฟกัสก่อนโอเค ปึ๊บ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  แกะไม่ออกโอ้ย มือเดียวแกะยากนะเดี๋ยวผมต้องหาแบบ GoPro มาตั้งหัวละ โอเคได้แล้วนะครับนี่ ปึ๊บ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 เราต้องนอนก่อนใจเย็นนะค่อยๆเอาออกมา ค่อยๆเอาออกมา โอเคปึ๊บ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  ได้ยังวะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะเฮ้ย โอ้โหสวยนะ เฮ้ยดูนะครับทุกคน ถามว่าตรงปกไหมตรงปก 100% เป๊ะเลยเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูเนาะ อึ๊บแป๊บนึงนะ ดูคร่าวๆกันก่อน สีนี้ดูจางกว่าสีนี้ดูเข้มกว่านะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับเอาอีกแล้วสกอตเทปอีกแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึงว่าต้องแกะยังไงอ๋อแกะจากข้างหลังนะครับนี่มันมี standee นะเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องแกะอันไหนก่อนอ่ะ อันนี้ก่อนใช่ปะ คือกลัวคอหักอ่ะ ผมแกะอันนี้ก่อนแล้วกันอึ๊บโอเค อันนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีขาตั้งนะครับ แล้วก็จะมีตัว Yor Forger นะครับแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่รายละเอียดมันดีมากๆเลย คือมันแบบ มันสวยอะเข้าใจปะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโฟกัสให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาจากถุงแล้วกันนะโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคลองมาตั้งกันก่อน standee นะครับสกอตเทปอีกแล้วนะครับ แต่สกอตเทปไม่น่าเหนียวนะนี่ แป๊บนึงนะ เอาไป โอเค เยี่ยม อึบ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  ที่ตั้งเชี่ยสวยจัดเลยนะ มันแบบเขียวแบบเขียวแบบเขียวทหารนะเข้าใจปะคือมันเป็นเขียวขี้ม้านะครับ ก็เป็น Forger นะครับ ลองเอาออกมาก่อน อึบอึบโอ้โหอ่ะดูชัดๆดูชัดๆก่อนนะครับ โฟกัสดิ โฟกัสดิ ไม่โฟกัสวะ เป็นไงเฮ้ยเป็นไงโคตรเท่ นี่ผมรายละเอียด จริงๆอ่ะผมจะไม่ซื้อเลยเว้ยแต่พอผมเห็นข้างหลังเว้ยผมถึงซื้อ ข้างหลังมันไม่ได้เว้าเลยมันสวยอ่ะเข้าใจปะ อะไรลองดูรายละเอียดรวมๆนะครับ ก็จะเป็นนี่ตาสวยมากนะครับ รายละเอียดเนี่ยไม่มีตกค้างเนาะ นี่รองเท้าก็เป็นตรงนี้เดี๋ยวลองมาตั้งกันก่อนนะครับ มันตั้งกันยังไงวะเนี่ย ยังไงนะ อันนี้ตั้งตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ <coughs> เดี๋ยวเราตั้งให้ดูนะ ทุกคนดูนะครับ เนี่ยมันจะมี ปุ่มตั้งใช่ไหมครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่วางส้นสูงนะเห็นปะมันจะเป็นตรงช่องส้นสูงไว้นะครับ <coughs> เจ็บคอเลยกูโอเคปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวลองวางเฮ้ยมันวางไม่ได้วะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าสวยนะ เป็นฟิกเกอร์ที่สวยมากๆนะครับ ประมาณนี้ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครอยากรู้ราคานะครับ ลองเข้าไปดูในเพจของ ทางด้านของพระนครทอยได้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าผมรู้สึกว่าล็อตนึงเนี่ย ไม่รู้ว่า อะไรวะหนึ่งตัวหนึ่งฟิกเกอร์ตัวหนึ่งเนี่ยเขามีกี่ตัวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าพอผมซื้อตรงนี้ใช่ไหมผมสั่งซื้อปุ๊บใช่ไหมพอผมกลับมาดูเพจอีกทีเขาบอกว่าโซไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าฟิกเกอร์ Yor ตัวนี้นะครับ ในเพจพระนครทอยเนี่ย มีตัวเดียวหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะผมนะ ก็แนะนำนะครับ ใครอยากซื้อฟิกเกอร์ราคาดีๆ แต่ว่าแบบ ราคาดีๆ แต่ว่าแบบกลัวแบบว่านู่นนี่นั่น บอกเลยว่าร้านนี้ผมดีมากๆผมสั่งไปประมาณวันที่1ใช่ แล้วเขามาส่งวันที่5คือแบบเร็วมาก ได้เร็วมากๆครับผม ได้เร็วกว่าที่ฟิกเกอร์หลายๆตัวที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกว่าตรงปกมากๆ มากกว่าปกติ ดีตรงปกมากนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราถ่าย insert ขำๆให้ดูแล้วกันนะ
隠し事だらけ継ぎはぎだらけの Hope 噛み砕いてもなくならない本音が歯に挟まったまま不安だらけ成り行き任せの Life and night かりそめまみれの日常だけどここに僕がいてあなたがいるこの真実だけでも胃がもたれていく。
เอาแล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ผมนะก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับกับการรีวิวฟิกเกอร์ของผมนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ผมด้วยนะครับผม see you ไว้เจอกันใหม่นะครับไว้มีฟิกเกอร์ตัวไหนมาก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนเจอกันครับผม สุด น่ารักปะ เนี่ยเธอดิ นี่นะ น่ารักซ่าเป็นไงล่ะของจริง